อาทิตย์หนึ่งละ สนธิลิ้มทองกุลก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวมา เพราะว่าตั้งแต่กว่าสามสิบหรือเกือบจะสี่สิบปีมาแล้วคุณสนธิก็เคยเข้าไปนอนเขลงในเรือนจำนับเป็นเดือนๆหรือเกือบครึ่งปีเห็นจะได้แถมยังเป็นเรือนจำดั้งเดิมที่ทุกวันนี้ถูกรื้อทิ้งไปแล้วเรียกว่าทั้งโทรมทั้งเน่าหดหู่น่าทุเรศเวทนาเป็นอันมากแต่สนธิลิ้มทองกุลนั้นก็ยังคงเป็นสนธิลิ้มทองกุลตามแบบฉบับของแท้และดั้งเดิมตั้งแต่เล็กจนโตเลยตั้งแต่หนุ่มจนแก่ เท่าที่ จะได้เห็นสีหน้าแววตาของคนที่กำลังทำใจและคนที่กำลังทำปรับตัว ถ้าหากย้อนอดีตกลับไปไม่กี่สิบปีความเป็นนักหนังสือพิมพ์กับการติดคุกนั้นถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาจนแทบอาจจะเรียกว่าเป็นคนละเรื่องเดียวกันเอาเลยก็ว่าได้แม้ว่าบางครั้งบางคราอาจไม่ใช่การติดคุกอันเนื่องมาจากข้อหาทางการเมืองไปซะทั้งหมดหรือไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทที่เกิดจากการวิพากษ์วิจารณ์ใครต่อใครในหนังสือพิมพ์ของตนแต่การทำหนังสือพิมพ์และการประกอบธุรกิจทางปัญญาภายใต้สังคมที่เต็มไปด้วยความอับตันปัญญามานานนับเป็นศตวรรษนั้นโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองมีอำนาจจนแทบไม่ต้องเสียเวลามาติดคุกนั้นยังไงยังไงมันย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะถ้าหากนักหนังสือพิมพ์เหล่านั้นไม่คิดจะหาเศษหาเลยไม่คิดจะเอารัดเอาเปรียบสังคมด้วยการจำหน่ายจ่ายแจกยาพิษ ภายใต้ยี่ห้อความเป็นนักหนังสือพิมพ์และความเป็นสื่อมวลชนใดๆก็แล้วแต่โอกาสที่จะคว้าเงินคว้าทองมาได้เป็นกอบเป็นกำคว้าอำนาจบารมีจนนักการเมืองทหารตำรวจต้องหันมาศิโรราบยอมอ่อนน้อมค้อมหัวมอบของขวัญช่อดอกไม้ไปให้ทุกๆวันเกิดวันแต่งงานวันโกนจุกของลูกๆหลานๆต้องเรียกว่าแทบเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดและเผอิญว่าตั้งแต่เล็กจนโตหรือตั้งแต่หนุ่มจนแก่นักหนังสือพิมพ์อย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลท่านไม่ค่อยเป็นมวยเป็นเอาซะเลยและเรื่องการหันมาทำมาหารับประทานด้วยการออกหนังสือประเภทหนังสือโป๊หนังสือแหกตาหนังสือประเภทมอมเมาผู้คนในสังคมที่เดิมทีก็เมาอยู่แล้วให้เมาหนักยิ่งขึ้นไปอีกท่านโตมาจากหนังสือประเภทที่เรียกว่าแนวคุณภาพยังไงก็ต้องหาทางสอดแทรกสติปัญญาความรู้สึกนึกคิดในด้านที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้คนในสังคมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจ๊งกับเจ๊งทุนหายกำไรหดเดี๋ยวขาดทุนล้มลุกคุกคานมาตั้งแต่เล็กจนโตพลาดท่าติดคุกตอนหนุ่มและยังต้องมาติดคุกตอนแก่ซะอีกด้วยเหตุที่ท่านยังคงยืนหยัดอยู่ในจุดเดิมๆของตัวเองอย่างไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงเอาเลยแม้แต่น้อยนั่นเองถึงแม้ว่าโดยบุคลิกส่วนตัวของท่านนั้นจะก่อให้เกิดความหวานความเปรี้ยวสำหรับใครต่อใครไปตามรสนิยมของใครของมันมีทั้งคนรักคนเกลียดมีทั้งผู้ชื่นชมและชิงชังอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยแต่ถ้ามองถึงภาพรวมในความเป็นตัวตนของท่านแล้วสิ่งที่ท่านได้ทำไว้ให้กับชาติบ้านเมืองกับสังคมหรือแม้แต่ปัจเจกบุคคลในแต่ละรายแล้วล้วนนำมาซึ่งประโยชน์ที่เหนือกว่าโทษใดๆอย่างชนิดแทบนำมาเทียบกันไม่ได้ พูดง่ายๆว่าถ้าหากไม่มีความกล้าและลูกบ้าของคนอย่างสนธิลิ้มทองกุลเป็นตัวจุดประกายและป่านนี้เราทั้งหลายคงต้องตกอยู่ในทศวรรษแห่งความมืดมนไปอีกนานด้วยเหตุนี้ถึงแม้ว่ากฎหมายย่อมต้องเป็นกฎหมายแต่ภาพของผู้ซึ่งมุ่งมั่นจะทำประโยชน์และเคยทำประโยชน์ให้กับสังคมครั้งแล้วครั้งเล่ากลับต้องมาติดคุกติดตารางครั้งแล้วครั้งเล่าถูกลอบฆ่าถูกข่มขู่คุกคามครั้งแล้วครั้งเล่าจนแทบหาความสงบในชีวิตแทบไม่เจอแม้กระทั่งแก่ๆใกล้จะแง้มฝาโลงเข้าไปทุกทีต้องยอมรับว่าออกจะมาเป็นอะไรที่น่าหดหู่เอามากๆยิ่งไม่รู้ว่าตั้งแต่ชาติปางก่อนคุณสนธิได้ทำกระทำกรรมอะไรเอาไว้ชาตินี้เลยเจอทั้งกฎหมู่และกฎหมายโดยแทบไม่ได้รับอานิสงส์จากกฎแห่งกรรมตามกรรมดีที่ท่านได้เคยกระทำเอาไว้ไม่น้อย นาตาลีน่าคอลลาเจนพัสสี่รับประทานแล้วจะทำให้รูฟิตอกฟูรูฟิตสามีไม่หลงไปบ้านอื่นอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะว่าจะทำให้ครอบครัวมีความสุขรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพัสสี่แล้วเนี่ยหน้าเด้งคนที่อ้วนเหี่ยวยานรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพัสสี่จะทำให้สวยเด้งดูอ่อนกว่าวัยอกฟูรูฟิตนาสามีหลงตลอดการไม่หลงไปบ้านอื่นหน้าก็เด้งดูอ่อนกว่าวัยไปอีกยี่สิบปีกล่องหนึ่งเนี่ยมีสามสิบแคปซูลนะคะจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะถ้าท่านสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะค่าจัดส่งฟรีค่ะ